ในกรณีของ 44 สส ของทางพรรคประชาชนก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีการวางแผนเอาไว้แล้วล่ะค่ะแต่สำหรับทางพรรคเนี่ยนอกจากการถอดบทเรียนที่ทำให้พรรคประชาชนต้องพ่ายในการเลือกตั้งทั้งที่กระแสมันดีอยู่แล้วเนี่ยพรรคประชาชนเองก็ต้องเตรียมรองรับกรณีที่ป.ป.ช.มีมติให้ส่งเรื่องและความเห็นต่อศาลฎีกาพิจารณาวินิจฉัยการกระทำของอดีตสสก้าวไกล 44 คนว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงในกรณีเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าศาล ซึ่งเป็นกรณีที่เคยพ่วงกับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลไปเมื่อปี 2567 ป.ป.ช. น่าจะต้องส่งเรื่องนี้ต่อศาลฎีกาภายใน 30 วันนะคะนับตั้งแต่วันที่มีมติแต่ว่าขั้นตอนที่จะส่งผลกระทบในเชิงการเมืองด้วยนั่นก็คือหากว่าศาลประทับรับฟ้องคนที่มีชื่อถูกกล่าวหาและยังมีตำแหน่งทางการเมืองหรือว่าเพิ่งจะชนะการเลือกตั้งมาก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งทางการเมืองรวมไปถึงตำแหน่งสสด้วยนั่นเองนะคะคือตามเอกสารแล้วค่ะทางคณะกรรมการป.ป.ช.เขามีมติเป็นเอกฉันท์บอกว่าการกระทำของนายพิธาพร้อมกับพวกที่ร่วมกันเสนอร่างพรบดังกล่าวเนี่ยมีกฎหมายขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 219 ประกอบ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 2561 มาตรา 28 วงเล็บ 1 คือมีเจตนามุ่งประสงค์และลดทอนการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์โดยอาศัยกระบวนการทางนิติบัญญัติในการเสนอร่างพรบดังกล่าวการกระทำของผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้ง 44 คนค่ะเป็นการดำเนินการโดยมีเจตนาร่วมกันและเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงฐานไม่ยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยคือในเอกสารจริงๆมีการยอมรับนะว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายเนี่ยเป็นสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สามารถเข้าชื่อกันในการเสนอกฎหมายได้ค่ะแต่ก็มีระบุไว้ว่าต้องพิจารณาเนื้อหาของร่างที่เสนอว่ามีลักษณะเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือว่ามีเนื้อหาที่ไม่สมควรหรือไม่และเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็เคยมีข้อทักท้วงเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างพรบตัวดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันแต่ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 44 คนยังคงยืนยันที่จะเสนอร่างกฎหมายแก้ไขร่างกฎหมายดังกล่าวต่อสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอันนี้ป.ป.ช.มองว่าแสดงให้เห็นถึงความไม่ยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็เลยมองว่าเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงด้วยแต่สำหรับหัวหน้าพรรคประชาชนก่อนหน้าที่จะมีการเผยแพร่เอกสารตัวนี้นะคะก็ยังเชื่อว่าการกระทำส่วนตัวของเขาดูจะเสี่ยงน้อยกว่าเพื่อนร่วมพรรคคนอื่นค่ะ
ผมได้เคยตอบไปแล้วบางส่วนนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสำนวนที่ป.ป.ช. กล่าวหาผมมาเนี่ย มีในเรื่องที่ผมเองเคยใช้ตำแหน่งสสไปประกันตัว กับผู้ที่ถูกกล่าวหาผู้ต้องหานะครับซึ่งจริงๆต้องบอกไม่เป็นความจริงนะครับจริงๆเนี่ยองค์ประกอบทางความผิดที่อยู่ในสำนวนของป.ป.ช. ที่เขากล่าวหาผมเนี่ยถ้าจะว่ากันไปเนี่ยผมมีแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นเองนะก็คือในเรื่องของการที่ไปลงนามการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นองค์ประกอบความผิดอื่นๆไม่มีเลย นะเพราะนั้นเรื่องนี้สำหรับผมเองถ้าพิจารณากันอย่างตรงไปตรงมาด้วยความเป็นธรรมเนี่ยผมมีความเสี่ยงน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะครับดังนั้นถ้าจะ มีการดำเนินคดีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่ ดูแล้วไม่เป็นธรรมเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะพอคิดได้ว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลังอย่างอื่นหรือเปล่า
มองว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการนิติธรรม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับก็มองว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็คงอยากที่จะให้ทางองค์กรอิสระทั้งหลายนะครับทำหน้าที่ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาแต่อย่างไรก็แล้วแต่นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะเราอยากให้องค์กรอิสระนะครับต่างๆทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการลงโทษคนผิดตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำลายล้างกันทางการเมืองครับ
นั่นเป็นคำสัมภาษณ์ที่มีก่อนหน้าที่จะมีเอกสารของทางป.ป.ช.ออกมานะคะแต่ว่าหลังจากนี้มันไม่ชัดเจนละว่าทิศทางในการต่อสู้ของพรรคจะเป็นอย่างไรบ้างในทางกฎหมายแต่เชื่อได้ว่าในทางการเมืองเนี่ยเขาวางแกนนำแถว4รองรับเอาไว้แล้วค่ะเพราะว่าในจำนวน 44 สสเนี่ยก็มีคนที่เป็นแกนนำพรรคณขณะนี้แกนนำพรรคประชาชนแล้วก็มีว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์อีก 12 คนด้วยกันนะคะซึ่ง ในจำนวนนี้ค่ะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนถึง2คนก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลแล้วก็มีรายชื่อว่าที่สสอีกหลายคนเช่นคุณรังสิมันต์โรมคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรมีนายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรืองด้วยส่วนว่าที่สสเขตเนี่ยจะมีอยู่2คนที่เป็นว่าที่สสกทมก็จะมีคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรแล้วก็คุณธีรัชชัยพันธุมาศอีกคนนึงก็คือคุณประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ที่เป็นว่าที่สสกระบี่ค่ะดังนั้นในกรณีที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือถ้าหากว่าศาลฎีกามีคำพิพากษาถึงที่สุดกกต.ก็จะต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ในกรณีที่เป็นสสเขตนะคะแต่ว่าถ้าเป็นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็มีการคาดหมายกันแล้วว่าคนที่จะเลื่อนขึ้นมาน่าจะมีอยู่ประมาณ8คนค่ะ มีคุณ ธนพรวิจันทร์นะคะคนนี้เป็นปีกแรงงานเป็นบัญชีรายชื่อลำดับ32มีคุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณรองโฆษกพรรค เป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อลำดับ33ด้วยคือก่อนหน้านี้มองว่าคุณเพชรเนี่ยอาจจะหลุดด้วยนะคะแต่ตอนนี้ไม่แน่ละอาจจะได้กลับเข้ามามีคุณณรงค์เดชอุลานกุลอดีตประธานกมธ.เกษตรเป็นบัญชีรายชื่อลำดับ34คุณชุติมาคชพันธ์อดีตผู้ชำนาญการประจำตัวคุณเจี๊ยบอมรัตน์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับ35ค่ะมีคุณทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสเพื่อไทยที่เป็นบ้านใหญ่เชียงใหม่ด้วยตอนนี้เป็นบัญชีรายชื่อลำดับ36ของพรรคประชาชนมีคุณนพณัฐมีรักษาหัวหน้าฝ่ายนโยบายของพรรค บัญชีรายชื่อลำดับ 37 คุณรัชนาถวณิชสมบัติอดีตข้าราชการท้องถิ่นเป็นลำดับ 38 นะคะมีคุณนิธิกรบุญยกุลเจริญหรือว่าคุณปาล์มเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนายกิ๊กร่วมกับคุณเทงณัฐพงศ์เป็นทีมยุทธศาสตร์ดิจิทัลของทางพรรคอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นลำดับที่ 39 ของบัญชีรายชื่อเหล่านี้ค่ะจะเป็นคนที่มาทำงานแทนในกรณีที่คนที่มีรายชื่อเดิมเนี่ยอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่และเชื่อได้ว่ากำลังสำคัญในรุ่นที่ 4 ของทางพรรคเนี่ยจะมีชื่อของคุณไอติมพริชชีวะคุณพริศ แล้วก็จะมีชื่อของคุณรัชนกศรีนอกนะคะแล้วก็มีมือยุทธศาสตร์อย่างอาจารย์วีรยุทธ์การชูฉัตรที่ตอนนี้เป็นแคนดิเดตลำดับ 3 ของพรรคด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าฟังที่อาจารย์วีระประเมินเมื่อสักครู่เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านไปด้วยหรือไม่นะคะแล้วก็ที่เพิ่งเปิดหน้าออกมาอยู่ในสปอตไลท์นะคะแต่ว่างานเฉพาะหน้าณขณะนี้นั่นก็คือจะต้องไปถอดบทเรียนกันแล้วว่าอะไรเป็นเหตุที่พรรคพ่ายแพ้ค่ะ
ก็คือยืนยันว่าณตอนนี้เนี่ยก็ต้องให้ทางพรรคภูมิใจไทยที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับแล้วตราบใดที่พรรคภูมิใจไทยยังคงเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนเข้าไปร่วมรัฐบาลไม่ได้ครับปัจจัยในการแพ้ชนะการเลือกตั้งก็มีหลายอย่างนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของการบริหารจัดการภายในพรรคผู้สมัครภายในก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวพวกเรากลับมาทบทวนและถอดบทเรียนร่วมกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทำอยู่แล้วแน่นอนก็คือการที่ทำงานให้หนักขึ้นนะครับรู้ทันเรื่องของกลยุทธ์การเมืองนะครับของฝั่งตรงข้ามให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้เตรียมรับมือในการเอาชนะศึกการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้ครับ